เจดีย์องค์ใหญ่นะครับคือเจดีย์ห้ายอดครับจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่สามด้านด้วยกันครับคือพระหน้านาครับ จะสังเกตได้ว่านะครับใบหน้าของท่านจะมีความอิ่มเอิบยิ้มแย้มครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ เดิมวัดศรีสวายนี้นะครับจะเป็นเทวาลัยครับที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ครับเมื่อเมืองสุโขทัยมีอำนาจมากขึ้นก็เปลี่ยนจากเทวาลัยให้กลายเป็นวัดครับ และส่วนสระน้ำด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีชื่อว่าสระตะพังตะกวนครับตะพังจะแปลว่าสระน้ำครับตะกวนจะแปลว่าผักบุ้งครับสระนี้ก็จะเป็นใจกลางประเพณีลอยกระทงเลยครับเพราะว่าคนสุโขทัยก็จะมาลอยกระทงกันที่นี่ครับกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์พระร่วงครับเป็นโอรสของพ่อขุนศรีกับพระนางเสืองนะครับพระหัตถ์ขวานะครับจะถือพระคัมภีร์ครับพระหัตถ์ซ้ายทรงกล่าวคำว่าราชการเริงสั่งสอนประชาชนครับองค์นี้ก็สูงสามเมตรหนักสามตันครับเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นลายสื่อไทยด้วยครับสามารถสักการะบนรถได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ สุโขทัยครับผม คลิปนี้ก็เป็นเอาหยังมากิ๋นแลงทริปนะครับ ผมมาแอ่วที่สุโขทัยนะครับเนาะ แล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมนี่ฮะ วัดมหาธาตุครับจุดนี้ ตะกี้ผมนั่งรถทัวร์เออไม่ใช่ครับตะกี้ผมนั่งรถรางมานะครับเนาะ เขาก็บรรยายครับรถรางก็คนละสามสิบบาทเขาก็นั่งให้เขาฟังเขาบรรยายได้ครับตอนนี้ผมลงละ จุดตรงนี้ครับวัดมหาธาตุนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปพอข้างในปุ่นนะครับ เดินเข้าไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างในนะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ครับตามที่ไกด์เบิ่นบอกตะกี้นะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะ สถานี แห่งนี้นะครับเนาะผมเคยมาสมัยเป็นละอ่อนครับสมัยเรียนมัธยมนะครับเนาะมากับโรงเรียนครับ ตอนท่านปั่นจักรยานกันนะครับ รอบเลยนะครับเนาะระยะทางประมาณห้ากิโลนะครับแต่ก็เต้าที่ถามที่จุด จำหน่ายบัตรตะกี้นะครับเนาะ มีจักรยานให้ปั่นครับหรือว่าจะเป็นรถกอล์ฟคล้ายๆรถกอล์ฟอะครับ คือขับเองก็ได้นะครับหรือว่าจะนั่งรถรางก็ได้เนาะ รถรางนี่จะมีเปิ่น บรรยายให้ด้วยนะครับไกด์บรรยายนะครับเนาะ ความสวยงามครับอันนี้เปิดบ่ฮู้ว่าเปิ่นให้ขึ้นก่อนนะฮะบ่ได้เขียนป้ายเตือนไว้เนาะ ผมก็ลองขึ้นมาครับ มาดูความสวยงามนะครับเนาะ นี่ครับ แต่รายละเอียดนะครับในประวัติศาสตร์ผมบ่ฮู้นะครับเนาะ เอามาพอความสวยงามอย่างเดียวครับ อุทยานประวัติศาสตร์อีกครับ สุโขทัยนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่กันนะครับ เป็นกลุ่มทัวร์เป็นอย่างนะครับนะ นี่ฮะ มาตอนบ่ายโมงนะครับเนาะ อากาศค่อนข้างร้อนครับ เอาหยังมากิ๋นแลงทริปนะฮะ ทริปนี้ผมอยู่สุโขทัยครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปจังหวัดแพร่ต่อนะฮะ น่าจะคืนนี้น่าจะไปนอนที่แพร่ครับ มาเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเนาะ อู้อากาศร้อนขนาดครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงห้าสิบครับ จุดชมวิวดอยแดงนะครับเนาะ ทางไปเด่นชัยแปครับ ตอนนี้ผมก็มาแวะถ่ายรูปตรงนี้นะครับเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่จะเหมาะครับคุณดู ถ้าอย่างมีทะเลหมอกขนาดนะครับเนาะ ฝนลงเม็ดมาสักน้อยแหละครับนี่ บรรยากาศดีขนาดครับดู จุดชมวิวดอยแดง ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับเนาะ ทะเลหมอกก็จะเต็มเนาะนี่เนาะ นี่ครับ คำแรงวันนี้ถึงแปดแล้วครับ อยู่ตรงนี้ช่วยประตูใจเมืองแปะนะครับเนาะสหายอย่างกินครับแรงนี่ จานแรกได้มาแล้วครับ หมูสาเต้หลังจากที่เดินหาไขว่นะครับเนาะ คนนักขนาดครับแถวนี้ ได้หมูสะเต๊ะมาครับ มาครับ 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 หมูสะเต๊ะครับผมอืมมาครับ อืมน้ำจิ้มเด็ดครับน้ำจิ้มอย่างเด็ดครับน้ำจิ้มมันเด็ดขนาดครับ อืมน่ามาจัดกับหม้อนะครับ รสชาติดีด้วยครับ แบบว่ามันจะรสชาติดีครับ ล้ำขนาดครับเนี่ยแต่แต่นะ อืมมาแล้วครับพี่น้องนะ เมนูที่สองครับ ผัดไทย ผัดไทยไล่เส้นนะครับ ผมกินวันนี้ผมกินผัดไทยไล่เส้นนะครับเนาะ ปรุงซอสครับ โอ้โหใส่พริกอย่างเยอะเลยครับ มะนาว มะนาว ตามนิดหน่อยนะฮะตามชอบเนาะ น้ำปลาน้ำปลานะฮะใส่ลงไป ปกติถ้าผมกินผัดไทยผมก็จะกินแต่ ไล่เส้นนะฮะ มาครับมาครับมาครับ อืม ก็ อืม นี่ฮะ ผัดไทย มาครับ อืม จานต่อไปครับหอยทอดหอยทอดเนาะ หอยทอดต้องใส่ ซอสพริกสักหน่อยครับ มาครับ หอยทอด อืม เนาะ กรอบดีนะครับ ลำบ่ลำครับพอเอาเนาะ หมดลึงเลยครับ ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับพี่น้องอ่ะป้าพี่น้องอ่ะมากินกาแฟครับผม ร้านดัง ในจังหวัดแพร่นะครับนี่ ผมอยากมาตั้งเมื่อนั่นนะ กาแฟบ้านเบี้ยวครับ บรรยากาศดีเนาะ นี่ครับ สโลปบ้านเบี้ยว เป็นร้านกาแฟในบ้านบ้านไม้เล็กๆนะครับนะฮะขนาดครับ มุมสวยๆหลายตีนะครับวินเทจวินเทจนะครับเนาะโอ้ผมใครอยากได้ร้านชี้ขนาด ใครอยากได้บ้านที่เนาะครับเนาะเป็นบ้านไม้เนาะเป็นสตูดิโออย่างกับเขาไม้นะเนาะ งามขนาดเดี๋ยวปาไปขอข้างบนครับ โอ้มุมนี่ ถ่ายรูปกับเก้าไม้นะครับสวยสวยสวย ธรรมชาติเหมาะ นี่ครับข้างบนโอ้ลมเย็นครับตอนนี้ มีไม้มีบาร์ไม้ครับเนาะ นั่งจิบกาแฟ เย็นๆชิวๆไปนะฮะนี่ครับบรรยากาศข้างล่างเนาะ นะครับ ความเป็นวินเทจสวยงาม กาแฟของเรามาแล้วนะครับ ของผมมาแล้วครับ อเมริกาโน่แล้วก็คนแถมนี่นะครับ ขนมโบราณสมัยเขาเป็นละออนนะครับเนาะขนม เอ บี ซี ครับ มาครับมาครับ กาแฟบานเบลครับผม อเมริกาโน่เย็นนะครับเนาะลองจิ้มครับ ค่อยๆจีนะครับเนาะ สดชื่นครับ ก่อนที่เขาจะไปออกทริป มั่วจะไปแอลไหนต่อนะครับ ผมมีแผนครับผมไปเรื่อยๆ search Google เอานะครับเนาะ จิบกาแฟ เดี๋ยวเราไปพอกันครับ ว่าผมจะไปแอลไหนต่อนะครับในเมืองแปร่นี่นะครับเนาะกองทัพต้องเดินด้วยต้องนะครับเนาะพี่น้องฮะมาครับ ขนมเส้นน้ำย้อยเมืองแปะนะครับ กาดน้ำทองนะครับเนาะร้านนี้ผมมาเมืองแปะผ่านไปได้ครับผม ขนมเส้นน้ำย้อย น้ำหมูหรือว่าน้ำใสนะครับเนาะนี่สุดยอดครับ แล้วก็อันนี้คือตักคนเดียวเลยนะครับ เป็นหม้อๆครับเดี๋ยวผมจะปาไปพอดีเปิดให้ตักนะครับเนาะพริกน้ำย่อยสามารถตักเองได้เต็มที่นะครับ ผักต่างๆ ตักได้เต็มที่ครับผม นี่ฮะมาครับมาครับ มาจิ้มขนมเส้นน้ำย่อยเมืองแปะครับผมอันดับแรกก็มันต้องกี่จีนะฮะพริกน้ำย่อยนะครับเนาะใส่ไปครับ ใส่ไปเน้นๆเลย แล้วก็น้ำใสครับน้ำใสใส่ไปสักหน่อยครับมีอย่างห้องเครื่องปรุงอ่านี่นี่นี่ขาดไปได้ครับผมรสดีนะครับต้นตำรับแต่แต่ต้องใส่รสดีครับผมโรยไปนี่ฮะอืมเหมาะมีข้าวกันจิ้นนะฮะตำส้มก็มีนะฮะมีเมนูหลากหลายนะครับเนาะใครผ่านมาทางเมืองแปะครับแวะอะไร วิธีกินนะครับน้ำย่อยเมืองแปะนะครับเนาะต้องใส่ที่ฮะแล้วก็ ใส่ชูรสรสดีเพิ่มไหมนะฮะแล้วก็กินเลยครับ อืม สดน้ำใสตามนะฮะ สุดยอด เน็ตแต่ครับ อิ่มต้องแล้วเดี๋ยวเรามาอิ่มบุญนะครับเนาะ มาและผ่านอะไรครับพระเจ้าแฮ น่าจะมีประเพณีตานก๋วยสลากนะครับเนาะนี่ฮะ สลากพัด ทางภาคเหนือของเขานะครับเนาะ นี่ฮะก๋วยสลากครับ โอ้ยใหญ่ขนาดนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปสักการะพระประธานก่อนครับ นี่ครับ ก๋วยสลากเมืองเหนือเขานะครับเนาะ ลักษณะประมาณนี้ครับ ผมมาถึงปุ๊บฝนตกทันทีนะครับตะกี้ฝนตกแดดออกนะครับเนาะ นี่ครับความงามของพระธาตุจอแฮจังหวัดแพร่ครับ อยู่วัดนี้ตึงเงียบสงบแล้วก็ลมเย็นดีนะครับพี่น้องอ่ะ เนาะ ด้านหลังพระธาตุนะครับก็จะมี เหมือนว่าผมเคยมาเนาะสมัยก่อนครับ พระเจ้าทันใจนะครับที่เราจะไปสักการะพระเจ้าทันใจ สักหน่อยนะครับ พระเจ้าทันใจนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปสักการะข้างในนะครับ คำไวยสาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนะครับ นี่น่าจะมีพี่น้องอานะครับเนาะ ที่มาขอพรสำเร็จนะครับเพิ่นก็ เอาไข่มาถวายนะครับเนาะ อันนี้คนเหนือต้องรู้จักนะครับ กองปูจานะครับเนาะ เปิดเอาไว้เคาะวันพระวันศีลนะครับเนาะหรือว่าสมัยก่อนน่าจะเอาไว้เคาะ คือพี่น้องอามาทำบุญที่วัดอะครับ เตือนว่าวันพุธจะเป็นวันพระวันศีลนี่นะครับเนาะสมัยผมเป็นละอ่อนนะครับ สมัยท่านพระน้อยก็จะชอบเคาะครับตอนแลงนะครับเนาะแล้ววันพุธเขาก็จะฮู้ว่าเป็นวันศีลนะครับเนาะ เอาละครับคลิปทริป สุโขทัยแพร่ขออนุญาตจบไว้เท่านี้นะครับเนาะ มาปิดท้ายกันตี้ ขนมครกแม่ลายนะครับเนาะนี่ฮะขนมครกสดๆเจ้านี่เจ้าเด็ดของจังหวัดแพร่นะครับมาแล้วก็ต้องลองจิ้มนะครับเนาะมา ลุย นี่ครับมาครับมาครับ สุ่มจำเพราะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook และ YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ